ครับสวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูก็มีปัญหาให้ชวนคิดอีกแล้วนะครับ เรื่องของไมโครเวฟครับ มีไมโครเวฟเครื่องหนึ่งมันมีปัญหาก็คือมันไม่ร้อนนะครับมีไฟเข้าแต่มันไม่ร้อนนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวครูจะพาไปดูครับ ครับนี่ครับไมโครเวฟนะครับเป็น ยี่ห้ออิเล็กโทรลักซ์เนาะนะครับครูก็จะมาทดลองให้นักเรียนดูว่ามันไม่ร้อนอย่างไรนะครับครูก็เตรียมน้ำไว้แล้วนะครับเตรียมน้ำใส่แก้วกาแฟไว้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าทำไมมันถึงไม่ร้อนมันเป็นจริงหรือเปล่านะสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับก็ใส่น้ำไปแล้วนะครับ ปิดฝานะครับ ก็ ปรับความร้อนนะครับไปที่ปานกลางพอนะครับไปที่ปานกลางพอนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ บิดไปสัก1นาทีนะครับ1นาที นะครับ2นาที เดี๋ยวเราลองดูครับ ว่ามันจะ ร้อนหรือไม่ นะครับ ตอนนี้ถ้านักเรียน เห็นก็จะมีแก้วกาแฟหมุนอยู่นะครับมีไฟติดด้วยนะครับมีไฟติดนะครับหมุนอยู่ นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็น ไมโครเวฟอิเล็กโทรลักซ์นะครับ 1,000 วัตต์นะครับมีกำลังไฟฟ้า 1,000 วัตต์นะ ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับนักเรียนก็ เดี๋ยวลอง นะครับคิดดูนะครับช่วยครูคิดนิดนึงว่ามันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ ให้นักเรียนนะครับตอบคำถามมานะครับคนละ1ข้อนะคนละ1คำถาม นะ ใน คิดออกแล้วบอกด้วยนะครับ เดี๋ยวดูว่ามันตัดหรือยัง นะครับ ก็ใกล้แล้วนะครับ มันเหมือนกับ มันก็ทำงานนะครับมันก็ทำงานนะครับ ตัดนะครับ ลองมาดู นะครับเปิดมา โอ้ แหมครูก็นึกว่าจะร้อนนะครับ ไม่ร้อนเลยครับนักเรียน นะครับ ไม่ร้อนเลย นะครับ โอ้โหไม่มีความร้อนเลยครับเนี่ยครูจุ่มได้เลยนะครับ อ่ะ นักเรียนครับลองช่วยครูคิดหน่อย นะตอบมานะครับคิดออกแล้วบอกด้วยนะคนละ1ข้อนะครับ โอเค ขอบคุณครับนักเรียน